เดินทางกันต่อนะครับ สำหรับน้ำตกตาดใหญ่นี้ ขึ้นอำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ น้ำตกตาดใหญ่ สวยงามมากนะครับ วันนี้ เสียอย่างเดียวคือน้ำตกเป็นสีชาเย็นนะครับ อย่างที่บอกมันเป็นสีขุ่นนะครับ ถ้าน้ำตกเป็นสีใสจะสวยกว่านี้นะครับ เสียดายนิดนึงนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อนะครับ ตรงนี้เป็น โซนที่4นะครับ สวยตะโกนนะครับโซน4สวยงามมากครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อเพื่อจะลงไปชั้นล่างนะครับ เดินทางกันต่อนะครับ วันนี้ แดดไม่ออกนะครับ ฝนก็จะตกปล่อยๆนิดนึงนะครับ ทำท่าจะตกนะครับ เราจะ เดินลงไปชั้นล่างนะครับ ตอนเดินลงมาก็โอเคนะครับ แต่ว่าตอนเดินขึ้นนี้ น่าจะเหนื่อยน่าดูนะครับ จริงๆมาเที่ยวเองก็ได้นะครับ แต่ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ ในกรณีที่ไม่มีไกด์ พามานะครับ แต่อันนี้เราจ้าง ลุงเป็นไกด์นำทางพามานะครับ ในกรณีที่มากันเองมาวันธรรมดา แล้วไม่เจอ พี่ขับรถไถขึ้นมาส่งนะครับ ไม่มีไกด์นำทางนะครับ คราวนี้ลุงจะพาเดินลงไป ชมน้ำตกชั้นล่างนะครับ จริงๆตรงวิวที่สวยที่สุดผมคิดว่าน่าจะเป็น โซน4นะครับสวยตะโกนนะครับ ที่เราเดินจากมาเมื่อกี้ ตรงนั้นก็จะเป็นวิวที่สวยที่สุดนะครับ สำหรับที่วิวมาดูจากด้านบนนะครับ อันนี้เราจะดูจากด้านล่างนะครับ ก็จะเดินลงไปชั้นล่าง ทางก็ทำไว้ค่อนข้างจะดีนะครับ ถ้าสำหรับคนไม่เคยมาผมก็คิดว่า น่าจะไม่หลงนะครับ น่าจะสามารถพอเดินได้นะครับพอเดาทางออกว่าเดินไปประมาณไหนยังไงบ้างนะครับ คิดว่านะครับ สำหรับคนที่จะมาเที่ยวก็ search ใน Google Map นะครับก็จะเป็นน้ำตกตาดใหญ่นะครับแต่ว่ามันจะขึ้นเป็น อำเภอนครไทยนะครับ จังหวัดพิษณุโลกนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้ว น้ำตกตาดใหญ่ขึ้น อำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
ผลไม้น้ำหนาว
เราก็จะค่อยๆเดินนะครับ ไม่รีบมาก ตอนนี้น่าจะ 10:30 นะครับ ทางเดินก็ทำดีนะครับ บางจุดก็เอาอิฐมาปูนะครับ ทำให้เดินง่ายนะครับเดินสะดวก
แน่นอนเรา ทอดเขายำค่อย เขาแล้วก็ ทางเอามา
มาปู
ต้อง6 ปีแต่ที่แน่ๆมันก็มีอยู่ที่มีเชือกตรงนี้บันไดนี่แหละครับ3 ปีนี่แหละ
เหรอแต่ก่อนเชือกใช่ไหม
6 ปีครับทั้งรวมหมด
ไม่ก่อนไม่ทำบันได
ถ้าผมขุดบันไดตรงนี้ก่อนไม่มีเชือกพอดีทำบันไดเสร็จก็ ปี2ทำบันได แรกปีหนึ่งเที่ยวตรงนั้น ไกลละ ทีนี้ทำตรงนี้ปั๊บ แล้วก็ปีนี้ ทำปั๊บตัวนั้นก็ทำ3 ปี
ลุงใส่หมวกสีแดงนะครับเป็นไกด์นำทางในการพามา เที่ยวชมน้ำตกตาดใหญ่ อำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
ทีนี้แนวทองเขา มีนะแต่ทางแดง มาเข้ามาอยู่เข้าไปจำไม่ได้ ได้เอาเข้ามา
จริงๆสำหรับคนที่ เดินทางมาเที่ยวนะครับ ก็แนะนำให้พกขวดน้ำขวดเล็กมาสักขวดหนึ่งนะครับ เพื่อดื่ม ดับกระหายระหว่างทางนะครับ ตอนเดินลงก็พอไหวนะครับ ตอนเดินขึ้นนี่ รู้เลยว่า เหนื่อยแน่นะครับ เพราะว่าทางขึ้นลง ค่อนข้างจะชันนะครับ อากาศเย็นๆแต่เหงื่อเริ่มออกแล้วนะครับ ยุงเยอะเหมือนกันนะครับ ในป่าเนี่ย ป่าไผ่
แทรกเตอร์โตโยต้า ครับโตโยต้า ครับไถนาทำงานคล่องตัวนี้นะครับก่อนมันคล่องก็เขาเยอะครับการใช้งานมันผมเป็นอะไรก็ ตู้มาก็700,000 700,000ดาวครับ เป็นไทยแล้ว 6 ปีครับ 10 ปี ดาว มีข้าว อันนี้เขามาดีให้ผมอีกผมก็เลยเชื่อ ไม่ลงทุน ผมไม่ไหวผมบอกเลยครับ ถ้าให้เขามาเอา งั้นผมจะดูให้เขาได้มันไม่ได้ผมอย่างนี้ก็เลย มันก็ลดลงแต่มันก็เพิ่มระยะเดือนระยะปีอะไร
ทางเดินลงมาอันนี้ ผมอ่านได้แวบว่าเป็น600ขั้นนะครับ อันนี้เราเดินลงมาก็ถึงป้ายนะครับ ป้ายบอกว่า500ขั้นแล้วนะครับ นี่นะครับป้าย500ขั้น ใกล้ถึงตัว ข้างล่างน้ำตกแล้วนะครับ
เดี๋ยว
ตอนลงนี้ก็ ยังรู้สึกเหนื่อยนะครับ ตอนขึ้นนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ เหนื่อยแน่นอน บันได600ขั้นนะครับ เดินลงมา ถึงแล้วนะครับ600ขั้น อันนี้ก็เดินลงไปอีกนิดหน่อยนะครับ อันนี้เริ่มจะเป็น ทางเรียบแล้วนะครับ ไม่ใช่ทางชัน นี่ครับลุงไกด์เดินนำทางไปก่อนนะครับ แข็งแรงมากนะครับคุณลุง มาถึงชั้นล่างแล้วนะครับ ชั้นล่างของตัวน้ำตก น้ำเป็นสีชานะครับ สีขุ่น เสียดายมากนะครับ ถ้าน้ำเป็นสีใสจะสวยมากนะครับ เป็นพระลานหินนะครับ โอ้น้ำเย็นมากนะครับ ตรงนี้เป็นพระลานหิน นะ เดินทางกันต่อนะครับ รอบนี้ผมมากับเพื่อน2 คนนะครับ ปกติผมจะมาคนเดียว
หมดฤทธิ์แล้วครับเนี่ยมันหมดฤทธิ์แล้วนะผมก็ถึง
ช่วงนี้ ไม่มีเงินเติมน้ำมันนะครับ ต้องหาเพื่อนมา แชร์ค่าน้ำมันนะครับ หินก็เป็นชั้นๆนะครับ เป็นพระลานหิน เป็นด้านล่าง ของน้ำตกตาดใหญ่นะครับ ร่องรอยนี้ มีน้ำเซาะนะครับ ตรงพื้นนี่ แสดงว่าบางช่วงเวลาเนี่ย น้ำ เยอะนะครับ น้ำขึ้นมาถึงตรงนี้นะครับ แสดงว่าบางช่วงเวลาฝนตกหนักนะครับ น้ำตกจะสวยกว่านี้อีกนะครับ ถ้าปริมาณน้ำเยอะๆนะครับ ตรงนี้นะครับเป็น ร่องรอยที่น้ำขึ้นมานะครับ รอยน้ำ ซอกขึ้นมาขนาดนี้นะครับ น้ำพัดพานะครับ ดูจากใบไม้ใบหญ้านะครับ แสดงว่า ช่วงน้ำหลากจริงๆ ฝนตกหนักจริงๆนี่ น้ำตกเยอะมากนะครับ ดูจากร่องรอยนี่ นักท่องเที่ยวก็มาเที่ยวที่น้ำตกตาดใหญ่เรื่อยๆนะครับ เพราะตรงทางเดินนี่ก็ มี รอยเท้า มีรอยเท้าของนักท่องเที่ยว เยอะอยู่เหมือนกันนะครับเป็นทางลงมานะครับ พอจะคาดเดาได้สังเกตทางได้นะครับ สำหรับคนที่มาเที่ยวเอง โดยที่ไม่ได้ จ้างไกด์นำทางนะครับ ก็พอจะเดาทางออกนะครับ ว่าเส้นทางไปประมาณไหนนะครับ น้ำเย็นมากเลยครับ ควรจะพกน้ำดื่มลงมาด้วยนะครับ ถ้าขวดเล็กก็ยังดีนะครับ สำหรับคนที่ลงมาเที่ยว ชั้นล่าง เพราะว่าค่อนข้างจะเหนื่อย เหมือนกันนะครับ
ตรงนั้นก็มีของขายตรงนี้
น้ำมันก็ลดลงเลยแต่มันโยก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 ลง
เดินลงมา 23 นาทีแล้วนะครับ ยังไม่เห็น ด้านล่างของม่านน้ำตกนะครับ ใกล้ถึงแล้วนะครับ หน้าผา ม่านน้ำตก ร่องรอยนะครับดูกิ่งไม้นะครับ สังเกตดูกิ่งไม้แล้วก็ ขยะนะครับที่เป็นเศษใบไม้ที่เกาะตามกิ่งไม้นะครับ บ่งบอกว่าน้ำเยอะนะครับ ช่วงที่ฝนตกหนักๆ น้ำค่อนข้างจะ เยอะนะครับ ช่วงน้ำหลากน้ำป่านะครับ เดินเหนื่อยเหมือนกันนะครับ อันนี้แค่เดินลงนะครับ เดินขึ้นเนี่ย ไม่อยากจะคิด โอเค เรา ถึงม่านน้ำตกด้านล่างแล้วนะครับ สวยงามนะครับ ถึงแล้วนะครับม่านน้ำตกชั้นล่าง Unseen Thailand นะครับ น้ำตกตาดใหญ่ อำเภอ น้ำหนาว จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
ครับ ถึงแล้วครับ จ้ะมาเรื่อยๆเลย
เจอลุงไกด์สุดแกร่งนะครับนี่ครับ
ครับผม
คุณลุงสุดแข็งนะครับ แข็งแรงมากนะครับ
ครับ
เดินนำทางมานะครับ โอ้ unseen นะครับ ถึงแล้ว น้ำตก
ถ่ายได้เลย
โอ้สวยมากนะครับ ชั้นล่าง อันซีนนะครับ น้ำตก ตาดใหญ่ อำเภอน้ำหนาว จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ วันเสาร์ที่ 14 กันยายน 2567 นะครับ เวลาประมาณ ตอนนี้น่าจะประมาณสัก 11 โมงนะครับ คิดว่าน่าจะสัก 11 โมงแล้วนะครับตอนนี้ โอ้อลังการมากนะครับ ยิ่งใหญ่อลังการ สวยงามมากนะครับ สำหรับน้ำตกตาดใหญ่ สำหรับใครที่ยังไม่เคยมาเที่ยวนะครับ แนะนำนะครับ น้ำตกนี้ เดินทางสะดวกนะครับ ขับรถ มาถึงตัวน้ำตกเลยนะครับ แต่ว่าตรงที่จะเดินลงมาชั้นล่างนี่ ต้องเดินไกลนิดนึงนะครับ อาจจะเหนื่อยหน่อย แต่ว่า ถ้ามาดูวิวข้างๆก็ไม่เหนื่อยมากนะครับ มีหลายจุดให้ชมนะครับ ตรงโซน4นี่เป็นที่แนะนำเลยนะครับ อ่ะนี่ครับ บรรยากาศเต็มๆนะครับ บรรยากาศเต็มๆนะครับ สำหรับน้ำตก ตาดใหญ่ อำเภอน้ำหนาว จังหวัด เพชรบูรณ์นะครับ วันเสาร์ที่ 14 กันยายน 2567 นะครับ เวลาประมาณ 11 โมงเช้านะครับ เสียดายอย่างเดียวนะครับ คือน้ำตก เป็นสีขุ่นนะครับ ถ้าน้ำตกเป็นสีใสจะสวยมากนะครับ จะสวยกว่านี้มากนะครับ สวยงามมากนะครับ น้ำตกตาดใหญ่ อำเภอน้ำหนาว จังหวัดเพชรบูรณ์ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะสิ้นสุดเพียงเท่านี้นะครับผม สำหรับคนไหนเพื่อนๆที่เข้ามา รับชมก็ฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับผม โอเคนะครับผมสวัสดีครับ